ไป
ไป ไปเร็วแฟนแฟนรออยู่
อือหือ
ไปหาไป take care น้องอุ้ยไป take care น้องก่อนเขาบอกว่า ถ้าจะเข้าต้องเสียค่าเข้าคนละสิบบาทด้วย
อ่าฮะ
นี่เดี๋ยวแอปป๋า
ไป อันเนี้ย
เรารอซิมก่อนไหม
อือฮึ
ต้นดอกลำโพงขายอยากได้ต้นดอกลำโพง แต่มันเอาขึ้นเครื่องบินกลับไปไม่ได้ ไป
แล้วอย่างคือมันก็จะร้อนตายในรถด้วย
มีขายต้นซากุระเลยนะ
เออยี่สิบบาทเองอะ
มันถูกจังอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ ดูน่ารัก
ลูกปัดออสเตรเลียครับห้าสิบบาทเท่านั้น
อือหือแต่มันอยู่ดอยปุยได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมีต้นไม้เจ๋งๆเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วนี่อะไรอะครับ
ดอกเทียนค่ะ
ดอกเทียน
ค่ะ
มันก็เหมือนอยู่
อืมสวยดีอะ
อืม อืม ชอบต้นสน
ต้นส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 น
นี่เราไม่เหมือนอยู่เอ้ยอยู่เมืองไทยแล้วนะเนี่ย
ไม่ทอด
เหมือนแตงกวา เฮ้ยพึ่ง
ต่อ iPod เรา
เอาไอพอดเอาเพลงเปิดอัด น้ำตก
นี่หรือน้ำตก
เราถึงแล้วน้ำตก
<laughs>
อะไรนะ
มันก็จะมี พวก ลูกอ๊อดหรือปลาเนี่ย
ลูกออสกบอบอบ
อ๋อ
ไหน
ปลาด้วยเหรอ
ก็จะอยู่ข้างบนค่ะ
ฮะ
ไหลไปที่บ่อน้ำเรา
อืม
อย่างนี้ทำไว้เพื่ออะไรนะฮะ
เพราะว่า คนที่เขาอยากอยากเนี่ยค่ะเขาก็จะมาจับกัน
อะไรนะคะ
แหล่งน้ำค่ะ
คนที่อยากอะไรนะ
อย่ามาตักน้ำดูไหมเย็นไหมค่ะ
อ๋ออยากดูว่าน้ำเย็นไหมก็เอามือมาลองได้
อ๋อง่ายๆคือทำ
ไม่ต้องไม่ต้องลงไปจ้วงถึงล่างไงอันนี้ก็ทำมาให้แบบว่า
ทำ
อ่า
ง่ายๆเลยเรียกว่า
ลองซิเย็นไหม
ทำไว้เซอร์
เล็เย็นไหมเย็นไหม
อืม
โอ้โห
อ๋อ
โทรศัพท์
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยเลย
พี่พี่พี่จะเซอร์พี่ต้องกินน้ำว่ะ
น้องก้าวขอถ่ายรูปคู่กับเอ่อ
โอ้โห อ่าถ่ายรูปคู่ดีกว่า
น้องชายพี่หน่อย
เฮ้ยน้อง acting ได้เลยหนึ่งสองสาม
เลยเลย
อ่ะเดี๋ยวขออีกรูปนะครับเอาแบบว่าดูสนิทสนมกันมากกว่านี้นิดนึงครับเมื่อกี้ดูแบบ เหมือนไม่ได้มาด้วยกัน หนึ่งสอง
อ่า
อ่า
ขอบคุณครับ
น้องดาวค่ะแล้วไอ้บ่อเนี้ย
บ่อเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะเขาก็จะมาอาบน้ำเวลาหน้า
อาบน้ำ
ร้อนเนี่ยค่ะ
อืม คือกระโดดลงไปเลยเหรอ
ค่ะ
บ่อรวมครับ
ค่ะ
บ่อรวม
เขาก็บอกว่าพี่ขาเอาตังเหรียญโยนในน้ำให้หนูดาไปเอาเนี่ย
อ๋อ คือให้โยนลงไปแล้วเดี๋ยวจะดำลงไปเอากันอย่างนี้
อืม หืม
เหมือนเกมเก็บเหรียญในสระหรือเปล่าเด็กๆชอบเล่นกัน
ที่อะไร
ในน้ำเลยเหรอ
แต่คือมันก็เป็นน้ำจากน้ำตกใช่ป่ะคะ
ค่ะ
เราไปดูอย่างอื่นกัน
เราไปดูสัตว์แปลกประหลาดที่น้องว่าดีกว่า อันนี้แหละ
อ๋อเออ
อยากดูมาก นี่แหละ บ้านนี้ที่เรารอคอยครับ เฮ้ยนี่ของจริงเหรอ
ของปลอมค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังนะเว้ย
อ๋อ
งูหางไหม้ดอง แต่เมื่อกี้พูดติดกันเป็นงูหางไม่ดองค่ะก็เลยแบบ
อ๋อ เออเออนึกว่างูหางที่ไม่ได้ดองเป็นไง
งู งูหางไหม้ดองโอเค
โอเค อืม
อืมแล้วเนี่ยฮะ
อันนี้ก็จะคือไก่สี่ขาค่ะ
อ่า
ฮะ
มีจริง
ถ้าซื้อหวยก็รวยไปแล้วไก่สีขา
ไก่สีขาว ทำไมอ่ะคือ
เมื่อกี้เดาไง
อันนี้ก็จะคือไก่สามขาค่ะ
อืมอ่ะ
อืม
อันนี้
อันนี้หมูตาเดียวค่ะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ค่ะ
หมูตาเดียว
ตะขาบยักษ์
อันเนี้ยค่ะ
อันนี้หมูงวงของเหมือนช้างค่ะ งวงเหมือนช้างค่ะ
ฮะ
มีงวงเหมือนช้าง
หมูมีงวงเหมือนช้างเหรอ
น้องบอกอะไรพี่ก็เชื่อหมดเลยนะไม่มองไม่เห็น
จะคือสัตว์แปลกประหลาดก็จะมีหมูกับวัวผสมพันธุ์กันค่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะ
ส่วนไหนหมูส่วนไหนวัวเนี่ย
อ่าก็จะคล้ายๆลิงเหมือนกันค่ะ
อ๋อมีลิงด้วย
ก็จะมีอยู่แปดขาสองหางค่ะ
อ่ะ
ตัวอะไรวะนี่
เฮ้ยมันมีอยู่จริงในโลกนี้ด้วยเหรอแบบเนี้ย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้ามาเที่ยวใหม่นะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อันนี้คนนี้คน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย ช้า
ขอเลย
เอ้า
ช้อปปิ้งมา
อะไรเนี่ย
กระเป๋า
ไหนดูหน่อย
ซื้อไปให้เพื่อนเห็นเพื่อนชอบ
จริงเหรอพี่
ซื้อไปใช้นี่ซื้อไปใช้นี่
นี่อะไร
นี่รัก
No.
โอ้โหเชี่ยขนลุกเลยว่ะ โอ้ยหนาวหนาวเลยอะเจออย่างเงี้ย เฮ้ยพี่แต่ตอนเมื่อกี้เรียกเขาแบบเรียกว่าแมวเขาดูโกรธๆเนาะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ เหมือนแบบต้องเรียกมง เขาบอกว่าไม่เรียกแมวค่ะแต่เรียกว่ามง
อ๋อแบบดูดูโกรธๆนิดนึงค่ะ
อืม ตอนที่พี่เบลถามเขาอะ
ดูมีอะไรกับคำว่าแมวอย่างเงี้ย
อืมดูแบบ
ไม่น่านะ
ดูเรียกไม่ได้
มองมาซะเหวี่ยงเลย
อากินะใส่
เฮ้ยแต่ตอนสุดท้ายแบบจบดีนะแหม มีแบบยิ้มขนเขินเอ้ยขวยเขิน
ตกลงแลกเบอร์วะเนี่ยกัน
ยังเหรอพี่
กลับไปบ้านบนรถไหม
เอาละ
เอ้ยสำหรับความรักของน้องเนี่ยเราทำได้แล้ว
ไม่ไม่ แต่ว่าเต้ยบอกให้พี่ทีมงานให้เบอร์ไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อเหรอ
ใช่
จัดหนัก
เดี๋ยวคืนนี้โทรจิกเลย
นี่ครับพี่ๆผม ดีๆทั้งนั้นเลยอะ
<laughs>